ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีแอปมาแนะนำนะครับ แอปนี้นะครับผมก็ได้ทำการเล่นมาตลอดเวลานะครับ ระยะเวลา สาม ปีนะครับ ยังจ่ายยังถอนได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากขั้นต่ำนะครับ ก็ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ถอนขั้นต่ำก็ สองร้อย บาทขึ้นไปนะครับ แล้วแต่ท่านจะ เลือกเล่นได้เลยนะครับ แอปนี้นะครับเป็นแอปเท่านั้นนะครับ ไม่มีเว็บนะครับ สามารถดาวน์โหลดแอปได้ที่ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ไม่มีเป็นเว็บนะครับ เล่นผ่านแอปได้เลยนะครับ ถอนผ่านแอปได้เลยนะครับ เงินเข้าอัตโนมัตินะครับ ก็สำหรับแอปนี้นะครับ ก็มีให้เลือกเล่นหลายเกมนะครับ ก็สำหรับสายสล็อตก็เหมาะสำหรับ ท่านทุกคนเลยนะครับ มีหลายเกมด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นกีฬานะครับ ก็ ใครที่ชอบดูบอลสายบอลก็มา เล่นกันได้นะครับ นี่ก็ มีให้เล่นกันทุกวันนะครับ อันนี้ก็คาสิโนสดนะครับ อันนี้ก็เกมไพ่นะครับ ก็ มาบอกประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็สวัสดีครับ ขอบคุณครับ